ไม่เป็นตัวของตัวเอง นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีธรรมะในใจนั่นแหละครับนะอธรรมวาทบุคคล นะ นี่ เป็นใครใครก็อยากคบหาไหม นะคนที่พูดหล่อแหละพูดพร่ำไม่มีเหตุไม่มีผลคิดอยากพูดอะไรก็อยากพูด คิดอยากพูดอะไรก็พูดออกมาโดยไม่มีสติไม่มีเขาเรียกว่าขาดโยนิโสมนสิการพวกนี้ เห็นอะไรก็พูดออกมาลอยๆนะครับ นะพูดออกมาลอยๆแล้วก็พูด นะเรียกว่า น้ำผักบุ้งหลงเหลงนะน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะเอาเนื้อหาสาระไม่ได้หรอก ขอให้ได้พูดเถอะ ขอให้ได้พูดเถอะ <laughs> ขออภัย ขอให้คนประเภทนี้ขอให้ได้พูด ได้พูดน้อยพูดมาก ก็ดี นะดีดีบทที่ได้พูดนะครับนี่เรียกว่า ผู้ที่ ได้ชื่อว่าอธรรมวาทบุคคล นะครับ มาดูข้อที่สองไม่มีผู้เลื่อมใส ในคำพูดของตน ไม่มีผู้เลื่อมใสในคำพูดของตน อันนี้แน่นอนครับ นะ ไม่มีใครเชื่อแน่นอนนะถ้าพูดหลอแหละพูดเล่นพูดที่เล่นทีจริงอย่างนั้นนะ ไม่มีหลักธรรมในใจไม่มีธรรมะในใจไม่ใครอยากจะเชื่อ นะ ไม่มีใครเชื่อหรอกครับในคำพูดของตน ไม่มีใครเลื่อมใส เพราะคนประเภทนี้เนี่ย หาคนที่จะ คบหาสมาคมยากนะครับ หาคบหาสมาคมอย่างจริงใจยาก เพราะเขาไม่มีหลักธรรมไม่มีธรรมะในใจ นะ จะพูดจริงก็เหมือนพูดเล่น <laughs> จะพูดเล่น ก็พูดเล่น หรือเรื่องจริงๆนะจะพูดจริงๆมันก็เหมือนคนพูดเล่นนะก็ไม่มีใครเลื่อมใสไม่มีใครเชื่อถือ เป็นเราเราอยากคบหาไหมล่ะ ถามตัวเองนะเป็นเราเราก็ไม่อยากคบหาเราไม่อยากคุยด้วยนะ นะพูดรอแหละพูดไม่มีสาระนะ อยากที่จะพูดอะไรก็พูดนะไม่มีหลักการไม่มีเหตุมีผลอะไรเงี้ยนี่แหละครับ นะ นะเป็นเหตุให้ไม่มีความเลื่อมใส นะไม่มีผู้เลื่อมใสในคำพูดของตนนะครับมาดูข้อที่ สาม ท่านบอกว่าไม่มีอำนาจ นะอันนี้แน่นอนเนาะ ถ้าประเภทคนที่ไม่มี หลัก ธรรมในใจพูดหล่อแหละพูดเพ้อเจ้อพูด เรื่องที่เล่นที่จริงนะเรื่องจริงๆก็พูดเหมือนคนพูดเล่น นะ ถ้าได้เป็นเจ้าคนนายคนได้เป็นหัวหน้า นะก็จะขาดความเชื่อมั่นใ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 นศักยภาพความเป็นหัวหน้า ลูกน้องไม่เชื่อถือหรอกครับ นะ ลูกน้องไม่เชื่อถือถ้าเล่นเล่นเล่นพูดเล่นเล่นเนี่ยลูกน้องก็ไม่เชื่อถือ นะจะคุมลูกน้องอยู่ไหมก็ไม่อยู่ นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้มีได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือว่าเป็นหัวหน้าคนเนี่ย จะพูดเล่นไม่ได้นะ นะจะพูดเล่นมากไม่ได้เลยลูกน้องก็เอาไปเล่นด้วย นี่แหละครับขาดอำนาจ นะขาดอำนาจก็จะคุมลูกน้องอยู่ไหมล่ะ โดยเฉพาะผู้เป็นหัวหน้างานหัวหน้าหัวหน้าคนนะครับนะถ้าพูดหล่อแหละ พูดไม่จริงจัง ไม่มีความ นะ ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่มีความ เฉียบคมในคำพูด นี่จะเอาลูกน้องไม่อยู่ ลูกน้องมันก็จะเล่นตามเนี่ยพูดเล่น พูดรอแหละ เดี๋ยวก็จะเล่นไปบทนะเพราะลูกพี่พาเล่น ลูกที่ลูกพี่พา พูดแบบ ที่เล่นที่จริงลูกน้องก็จะเอาอย่างบ้าง นะก็ขาดอำนาจตรงนี้ไป นะครับท่านกล่าวว่าไม่มีอำนาจนะครับ นี่เห็นได้ชัดเลยใช่ไหม ผู้ที่เป็นผู้นำคนเนี่ยต้องมี หลักนะครับคือความเชื่อมั่นในตัวเองคำพูดนั้นต้อง ตรง ต้องจริงจัง และก็ต้องเป็นความจริงด้วย ลูกน้องถึงจะเชื่อ ลูกน้องถึงจะให้ความนับถือ นะ นะถ้าไม่มีหลักธรรมตรงนี้ ยังไงก็อำนาจหลุดนะ มาดูข้อที่สี่นะครับท่านบอกว่าจิตไม่เที่ยง หรือวิกลจริต นะ จิตไม่เที่ยงคืออะไร สังเกตว่า คนใดที่เสพ เรื่องของสัมผัสปลาปะบ่อยๆไม่ว่าจะดูหนังดูละคร นะ นะดูหนังดูละครดูเรื่องตลกโปกฮาเรื่องทอล์กโชว์ดูบ่อยๆจนติดเป็นนิสัยเนี่ยเสพอารมณ์นี้บ่อยๆเนี่ยสังเกตว่าจิตจะไม่นิ่ง จิตจะซัดส่าย นั่งอยู่คนเดียวก็จะคิดแต่เรื่องหนังละครเรื่องทอล์กโชว์เรื่องตลก พวกนี้เสพอารมณ์อย่างนี้บ่อยๆจะจิตไม่เที่ยง นะครับ จิตมันซัดส่าย สังเกตดูหลายๆคน สังเกตดูสิถ้าเสพอารมณ์พวกนี้บ่อยๆดูหนังดูละครดูจำเจจำเจดูหนังละครบ่อยๆดูละครทีวีดูทอล์กโชว์ดูอะไรบ่อยๆจนเป็นอาจินยกรรมเลย นะครับ ถ้าจิตมันซัดส่ายอยู่ขนาดนี้จิตไม่เที่ยงขนาดนั้นน่ะ รับรองนะ นะครับจะให้โทษตอนไหน เอาลองสิ้นใจเพราะกายแต่ตอนที่จิตซัดส่ายดูสิจะไปภพภูมิไหน นะครับ แน่นอนภพภูมิของอบายแน่นอนเพราะเป็นจิตอกุศล นะเป็นจิตไม่ดี นี่นะครับท่านถึงบอกว่าจิตไม่เที่ยง นะจะต่างกับผู้ที่ผลฝ่ายในคุณงามความดีนะ เช่นคนสวดมนต์เป็นประจำเอาเรื่อง ของการสวดมนต์มาคุยกัน นะมามอบบุญกุศลให้กันมาบุญกุศลมาฝากกันคุยแต่เรื่องดีๆงามๆในเรื่อง การทำบุญทำกุศล นะ ถามว่าเธอสวดมนต์บทไหนนะสวดตรงไหนบ้าง นะเธอสวดมนต์แล้ว ต่อไปต้องทำอย่างไร นะแล้วเธอไปทำบุญที่วัดวัดไหนบ้าง นะ นำบุญมาฝากฉันบ้างไหมอะไรก็ถ้าคุยแต่เรื่องดีๆงามนั้นจิตนั้นจะไม่ซัดสายจิตนั้นจะนิ่งจิตนั้นจะสงบจิตนั้นจะผ่องใส มันแตกต่างกับพวกดูหนังดูละครนะคนละเรื่องเลยนะ ดูหนังดูละครเป็นจิตพวกอกุศลไหลไปตามกระแสของกิเลสโลภะโทสะโมหะ ต่างกันตรงนี้แหละครับ นะท่านจึงบอกว่าผู้ที่เสพ สัมผัปปลาปะบ่อยๆนั้นจิตจะไม่สงบคือจิตไม่เที่ยง นะ จิตไม่เที่ยงแล้วก็วิกลจริตด้วย มันไม่ต่างอะไรกับคนบ้านะถึงไม่บ้าก็เกือบบ้าแหละครับ เพราะพวกนี้ถ้าเสพอารมณ์บ่อยๆเนี่ยจิตไม่เที่ยงก็กลายเป็นคนวิกลจริตได้ นะครับ สัมผัปปลาปะนี่นะนะให้โทษตรงนี้นะสิ้นใจเพราะกายแตก นะ นะสิ้นใจเพราะกายแตกแล้วถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีคนก็ได้รับผลของกรรม มีอยู่สี่ข้อนี่แหละครับ นะ ก็คือ จิตไม่เที่ยงและ วิกลจริตนั่นเองนะครับนี่ก็คือ ผลของ กล่าวคำพระพุทธวาจาไว้นะครับก็ให้ผลหลังจากสิ้นใจเพราะกายแตก แล้วก็มาปฏิสนธิมาเกิดเป็นมนุษย์นะก็ให้ผลหลังจากเกิดเป็นมนุษย์เรียกว่าประวัติการนะครับ อ่ะ ก็อธิบายจน จบพอเข้าใจนะครับทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัย แล้ว อ่ามี ในเรื่องของ อ่า ในพระไตรปิฎกท่านกล่าวไว้เนาะนะอันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟัง นะมีนักแสดงท่านหนึ่ง นะ มาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าข้าแต่ ผู้เจริญนะ อาจารย์ของข้าพเจ้าบอกว่า นะเป็นนักแสดงนี่ได้บุญนะ ทำให้คนดูมีความสุข ทำให้คนดูนั้นได้หัวเราะ ได้ขำได้มีรอยยิ้ม นะทำให้คนดูนั้นมีความสุขในบทบาทที่แสดงในบทรักของพระเอกนางเอกในบทความโศกเศร้าในบทความเสียใจ ทำให้คนดูนั้น มีอารมณ์มีความสุขไปด้วย อาจารย์ของ ข้าพเจ้าบอกว่าตายไปแล้วจะได้ไปอยู่ในเมืองสวรรค์ตายไปแล้วก็จะได้ไปปฏิสนธิบนสวรรค์ นะอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือไม่เนี่ย นักแสดงท่านนี้ถามพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าท่านอย่าถามเราเลย นะ นักแสดงท่านนี้ก็สงสัยอีก นะถามว่าจริงหรือเปล่านะที่อาจารย์ของกับผมบอกว่าเป็นนักแสดงนั้นนะจะได้ขึ้นสวรรค์นะทำให้คนดูและมีความสุขในบทบาทที่การแสดงเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์จริงไหม พระพุทธเจ้าก็ตรัสอีกว่าท่านอย่าถามเราเลย นะทำให้นักแสดงท่านนี้สงสัยอีกก็ถามอีกถามไปหนที่สามนี่ก็แสดงว่าอยากรู้จริงๆแล้วแหละ นะ พระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อน นักแสดง นะพอสิ้นใจแล้วก็จะไปปฏิสนธิในอบายภูมิ คือนรก นี่ท่านตรัสไว้นะอย่างเงี้ย ในจะมีนรกอีกขุมหนึ่งที่เป็นนรกขุมเฉพาะนักแสดงเท่านั้น นักแสดงบทละครภาพยนตร์ละคร อะไรก็ช่างนะที่เกี่ยวกับการแสดงนะครับ จะมีนรกอีกขุมหนึ่งที่เกี่ยวกับการแสดงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นขุมนี้เป็นนรกนักแสดงโดยเฉพาะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในพระไตรปิฎก อ้าวเป็นยังไงล่ะ นะพระเอกนะพระเอกนางเอกละครเมืองไทยเป็นยังไง รู้กันบ้างไหม เออ ผมแน่ใจว่าน่าจะไม่รู้เนาะ <laughs> ถ้าพูดอย่างนี้เขาก็บอกว่าโอ้ นะ นะ ก็คงจะไม่รู้นะอ่านี่ที่พระเจ้าตรัสไว้มีครับหลักฐานมี เอ้าไหนบอกว่าสัมผัสปลาป่านั้นไม่มีกำลังพอที่จะนำไปสู่อบายไงมันจะไม่แย้งกันเหรอ นะที่เป็นนักแสดงแล้ว นะตายไปในประตกนรกเนี่ยมันมันมันจะไม่แย้งกันเหรอที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ เพราะด้วยเหตุผลของสัมผัสปลาป่านั้นมันไม่มีกำลังแรงที่จะพอนำไปสู่อบายภูมิ แต่มันจะให้ผลหลังจากเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น นะครับมันไม่แย้งกันหรอกเหรอ ไม่แย้งหรอกครับ เพราะสัมผัสปลาปะนั้น ไอตัวที่จะนำไปสู่อบาย นะมันจะมีพวกพูดปด นะพูดโกหกอยู่ในตรงนั้นด้วยหนังละครคอยดูสิ พูดบทพูดตลกพูดบทพูดมุสากันไหมมุสาเพราะเรื่องนั้นมันไม่เรื่องจริง เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงพระเอกนางเอกรักกันจริงไหมล่ะ ไม่รักกันจริงหรอกพระเอกนางเอกต่างคนต่างมีแฟน นะจริงไหม นะ ก็เรื่องไม่จริงนั่นแหละมุสาแล้ว นี่ นะ แล้วในบทบาทการแสดง นะนักแสดงคนไหนที่ตีบทแตกบทเศร้าโศกบทเสียใจบทอิจฉาตาร้อน แสดงได้ถึงพริกถึงขิงเลยเนี่ย จะยกรางวัลตุ๊กตาทองให้ <laughs> <laughs> น้ำตาก็ใช้น้ำตาจริงๆไม่ใช่น้ำตาเทียมนั่นแหละครับจะตกนรกตอนนั้นแหละคือโทสะมูลจิตครับ ไอ้ตัวนี้แหละครับที่นำไปสู่อบายจิตของโทสะจิตของโลภะนี่แหละ นะครับในบทบาทแต่ละบทบาทนักแสดงก็จะไปนรกตัวนี้แหละครับ ไอ้ลำพังสัมผัสปลาปะมันไม่มีกำลังที่จะนำไปสู่อบายภูมิหรอกแต่มันมีตัวโลภะโทสะ นะครับนำไปสู่อบายในบทหนังละครทุกส่วนมากก็จะเน้นไปทาง กิเลสทั้งนั้นนะเนาะโลภะโทสะโมหะ นี่แหละครับ นะเป็นตัวนำที่จะนำไปสู่อบายเพราะฉะนั้นอบายภูมินรกขุมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีนรกขุมเฉพาะนักแสดงโดยเฉพาะ นะครับอ่านี่เล่าให้ฟังเนาะอ่า หลายคนอาจจะไม่รู้โดยเฉพาะนักแสดง นะถ้าเขาไม่ศึกษาจริงเขาไม่รู้หรอกนะ <laughs> อ่าอ่ะ เพราะฉะนั้น นะสัมผัสปลาปะก็ อ่าไม่มีอะไรมากก็มีประมาณแค่นี้นะครับใครมีอะไรจะสงสัยจะถามไหมครับนะ นะ ใครที่เข้าชมเข้ามาทีหลังอ่ะคุณมาย่าถ้าจำไม่ผิดเนาะอ๋อ นะมาข้างในก็เข้ามาทางนั้นนะครับอ่ะนี่ก็บรรยายสัมผัสปลาปะ นะมาหลายรอบแล้วก็พอให้เข้าใจเพราะอยากเน้นเรื่องของ อกุศลในเรื่องของวจีกรรมที่เราไม่ค่อยรู้กันตัวนี้แหละครับสัมผัสปลาปะนะครับ เพราะ เป็น วจีทุจริตที่ทำได้ง่าย นะครับ ทางกายเรียกว่ากายกรรมส่วนปาณาติบาตข้อที่หนึ่งนะปาณาติบาตฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ นะข้อที่สองคืออทินนาทานเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ยินยอม ข้อที่สามทางกายก็คือกาเมสุมิจฉาจาร คือทาง ประพฤติผิดในกาม นะครับ ไอ้ทางกายเนี่ย นะครับ ก็คงไม่มีใครที่จะทำ ปาณาติบาตได้ทุกชั่วโมงหรอกเนาะ นะแต่ถ้ามีบ้างก็ตบยุงนะ แต่ก็คงไม่มีใครถึงขนาดจะตบยุงทุกสิบห้านาทีหรือว่าทุกนาทีเลยหรอกเนาะคงไม่มีเนาะ เนี่ย ก็ได้ทำยากกว่าเนาะ นะส่วนอทินนาทานนะ ก็คงจะไม่มีใครล่วงละเมิดในข้อนี้ ทุกๆสิบห้านาทีทุกๆสามสิบนาทีหรือทุกๆชั่วโมงหรอกเนาะ หรือทุกๆวินาทีก็คงไม่มีใครจะทำอทินนาทานลักขโมยสิ่งของที่เจ้าของไม่ยินยอมหรอกเนาะ นะ กาเมสุมิจฉาจาร นะก็คงไม่มีใครที่จะประพฤติผิดในกามทุกชั่วโมงทุกสามสิบนาทีหรือทุกสิบห้านาทีหรือทุกนาทีก็คงไม่มีใครทำนะก็คงจะไม่มีเนาะมีก็มีน้อยเนาะแต่ว่าจะไม่มีนะทุกๆสิบห้านาทีหรือทุกๆนาทีเลย แต่ในส่วนของวจีคือคำพูดไม่ว่าจะเป็นมุสาวาทพูดโกหกหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นปิสุณวาจาพูดยุแยงแต่แทงรั่ว พูดพูดให้แตกแยก ในองค์กรต่างๆให้คนเขาแตกแยกกันผิดใจกันบาดหมางใจกัน หรือพูดผรุสวาจาพูดคำหยาบด่าทอ พูดคำ ปฏิปฏิฆะให้เกิดความโกรธนะให้เกิด ปฏิฆะเกิดขึ้น หรือสัมผัปปลาปะพูดเพ้อเจ้อพูดไหลเหลวไหลไร้สาระไม่มีแก่นสารไม่มีสาระนี่ในส่วนของวจีทุจริต วจีทุจริตนี่แหละครับ นะเราเจอกันบ่อยๆ เพราะอะไรมนุษย์เราต้องคุยกัน ตื่นเช้ามาต้องคุยแล้ว สมาชิกในบ้านต้องคุยกันแล้ว นะ กินข้าวก็ต้องคุยกันแล้วอาบน้ำแต่งตัวจะมาทำงานก็ต้องมาคุยกับเพื่อนร่วมงานด้วยกัน นะครับเมื่อมีการคุยเมื่อไหร่ ไอ้ส่วนของวจีทุจริตนั้น มันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ง่าย นี่แหละครับท่านถึงว่าทำวจีทุจริตนั้นทำได้ บ่อยนะบางคนเนี่ย ทำได้ทุก สามสิบนาที นะโดยเฉพาะสัมผัสปราปะเนาะ นะบางคนนี่ทำได้ทุกสิบห้านาที หรือบางคนถึงขนาดนั้นทำได้ทุกนาทีเลย ในส่วนของวจีทุจริต นะ อ้าวเจอหน้ากันคุยแล้ว เรื่องหนังเรื่องละครเดี๋ยวว่าคุณสุภาพสตรีเนาะ นั่นไงทำได้ทุกนาทีไหม เจอหน้าเจอหน้าคุยกันหน้าหนังเรื่องละครแล้วเนี่ยเป็นสัมผัสปราปะ นะ หรือคุยเรื่องอื่นคุยไปเพื่อนนะมาเจอกัน นะทักทายกันด้วยคำที่พูดอ่ายังไงอ่ะ อ่า วจีทุจริตในส่วนของปิสุนาวาท นะ เธอเธอนะก็เป็นเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะนะวันนี้เธอแต่งตัวสวยมากเลยเดินเดินเนี่ยโอ้โหอย่างกับนางสาวไทยเนาะนี่ นะแต่งตัวสวยโอ้ยหลายกิโลเลย เนี่ยพูดอย่างนี้ก็เป็นวจีทุจริตแล้วนะไปเปรียบเทียบให้เขาต่ำลง <laughs> จะชมเขาเนี่ยจะชมลักษณะคล้ายๆประชดเขาอะนะ เนี่ยก็เป็น ปิสุนาวาทแล้ว นะทำให้เขาต่ำลงคำพูด นี่ นะหรือจะคุยเรื่องถ้าผู้ชายเนาะ นะพูดเล่นกันพูดหยอกกันพูดนะ ตลกกันนะ หามุกตลกมาคุยกัน นะพูดแล้วหักมุมมั่งนะก็ทำให้เพื่อนนั้นรับมุกไม่ทัน ทำให้เพื่อนนั้นเสียหน้า นี่ เป็นไงสัมผัสปลาปะ นะทำให้เพื่อนนั้นเสียหน้าเป็นตัวไหนเป็นปิสุณวาจา นะทำให้เขากดของเขาให้ต่ำลง นะ นะทำให้เขาต่ำลงทำให้เขากลายเป็นคนโง่ กลายเป็นคนโง่ติดตามมุกไม่ทัน นี่เอาเรื่องตลกหมกฮามาคุยกัน เนี่ยมันทำได้ง่ายมากนะครับวจีทุจริตเนี่ย นะครับ แล้วอำนาจของกรรมวจีทุจริตนั้นแรงไม่ต่างกับกายทุจริตเลยนะ นะ ปาณาติบาต ทำแล้วล่วงกรรมบถตกนรกไหมตกนรก อทินนาทานทำแล้วกรรมบถครบตกนรกไหมตกนรก กาเมสุมิจฉาจารทำแล้วครบกรรมบถตกนรกไหมตกนรก นะ คำพูดพูดมุสาพูดโกหกหลอกลวงกรรมบถครบแล้วตกนรกไหมตกนรก นะ วจีทุจริตในเรื่องของปิสุณวาจาครบกรรมบถแล้ว ตกนรกไหมตกนรก ปิสแล้วก็ผรุสวาจาพูดแล้วครบกรรมบถตกนรกไหมตกนรก ไม่ต่างกับทางกายเลยนะ อำนาจของกรรมแรงพอๆกันเลยนะเพราะฉะนั้น คนไทยชาวพุทธเราเราจะมุ่งไปทางกายใช่ไหม แต่ทางวจีกรรมเนี่ยเราจะไม่ค่อยเน้น นะเราจะไม่ค่อยเน้นเราจะไม่ให้ความสำคัญ แต่โทษมันพอๆกับทางกายเลยนะย้ำ นะ ทางกายไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้ทำ แต่ทางวจีคือคำพูดนี่แหละ จัดไปตกนรกขุมไหนขุมไหนก็คำพูดนี่แหละโดยเฉพาะมุสาวาทโดยเฉพาะปิสุณวาจาโดยเฉพาะผรุสวาจาคำด่าทอกัน โดยเฉพาะสังคมไทยเนาะ นะ ดูได้เลย ทาง อะไรอ่ะ สื่อออนไลน์ด่ากันออกเฟซออกไลน์ก็มี นะพูดประชดประชันกันออกเฟซออกไลน์ก็มี นะ นะคอมเมนต์ด่ากัน คำว่าด่าในที่นี้ไม่ใช่คำที่สมมุติทางโลกก็ได้นะ นะเราสมมติเป็นคำที่สุภาพ แต่คำสุภาพนั้นกลับทำให้ผู้รับฟังนั้นรับชมนั้นหรือผู้เห็นข้อความนั้นเกิดความ ปฏิ ฆะขึ้นคือความโกรธขึ้นนั่นก็ถือว่าเป็นผรุสวาจา ผู้นั้นก็ทำบาป เคยอธิบายไว้แล้วเนาะในเรื่องของผรุสวาจา นะ ไม่ใช่หมายถึงคำที่คนไทยสมมุติขึ้นมานะจะเป็นคำหยาบ คำว่ามึงกูเนี่ยเป็นคำหยาบไหม บอกไม่ได้นะ นะบอกไม่ได้ว่าเป็นคำหยาบหรือไม่เป็นคำหยาบอยู่ที่บริบทที่การกระทำ นะถ้าพูดคำว่ามึงกู ถ้ามีตัวโลขออภัยตัวโทสะมูลจิตอยู่ด้วยคือความโกรธนั่นแหละนั่นก็คือครบแล้ว นั่นก็คือเป็นตัวที่เรียกว่าผรุสวาจาแล้ว แต่ถ้าพูดคำว่ามึงกูแต่เป็นจิตที่เป็น ความดี นั่นไม่เป็นผรุสวาจานะ อย่างพ่อพูดกับลูกเนี่ย พ่อใช้คำว่ากูแล้วลูกโกรธไหม ลูกก็ไม่โกรธ เนี่ยไม่ใช่คำหยาบนะไม่เป็นผรุสวาจา เพราะฉะนั้นคำว่ากูคำว่ามึงเนี่ย นะเป็นคำสมมุติ เป็นคำสมมุติของคนไทย นะเป็นคำสมมติเท่านั้นเอง แต่ท่านเอาที่ จิตนั่นเองเป็นตัวการคือโทสะจิต นะถ้าพูดมึงกูแล้วคนรับฟังโกรธ นั่นแหละคือเป็นสุตวาจาแล้วบาปแล้วคนที่พูดออกไปบาปแน่นอน แต่ถ้าพูดออกไปผู้รับฟังไม่โกรธ ก็ไม่บาป อย่างคำว่ามึงกูขออภัยนะเพื่อนกันพูดกันเนี่ยเพื่อนก็ไม่โกรธนั่นก็ไม่เป็นสุตวาจา ไม่เหมือนทางโลกนะทางโลกเขาสมมติว่าเป็นคำหยาบแต่ทางธรรมะท่านวัดเอาที่จิตที่เป็นโทสะจิตอกุศลถึงจัดว่าเป็นผรุสวาจา นะครับอันนี้ก็อธิบายให้ฟังเนาะก็เคยได้อธิบายเคยได้เรียนไปแล้วนะครับ ใน ผรุสวาจานะครับ ก็ทวนให้ฟังนะครับ อ่ะมีใคร สงสัย ในเรื่องของสัมผัสปลาปะไหมครับ นะ นะถ้าสงสัยก็ถามได้นะครับนะเพื่อให้สติให้เกิดปัญญา นะ นำคำสอนของพระบรมศาสดา นะมาเผยแผ่นะมาแจกแจงให้ รู้ให้เข้าใจ นะเพื่อจะได้เตือนสตินะจะได้มีสติจะได้เกิดความรู้ถูกเข้าใจถูก นะจะได้เกิดหิริ